ครับ ก็สวัสดีเอฟซีบ่าวเติงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะครับ วันนี้มาย่างทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ ช่วงแลงๆ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว บ่มีเวียกมีงานหยังก็เลยย่างเลาะซามค่ำพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งข้าวครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ก็ยังสอดบ่ทันเบิดก็มีพี่น้อง น้ำก็ยังบ่บกเลย บางไฮ่ก็เป่ง <laughs> เป่งก็ยังบ่บกเลยพี่น้อง จักหน่อยก็ว่ารถเกี่ยวข้าวมา น่าจะประมาณสิ้นเดือน พอถึงสิ้นเดือนน่าจะได้เกี่ยวครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นข้าวเจ้า 15 เลยครับ ฮวงก็โอเคอยู่ครับ ย่างเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าครับ จักหน่อยก็หาเอาปลาขอน แวะมาทักทายมาเยี่ยมยามถามข่าวกันคือเก่าเด้อครับพี่น้อง พู้นฟังเสียงปลาหึมหำหำอยู่ อยู่ในป่าข้าว อันนี้เป็นนาของอาเพิ่น สาเพิ่น ตอนนี้ปลาหลายอยู่ครับ นี่ครับ ก็ฮวงก็โอเคอยู่ปีนี้ แดดอาจสิส่องแหน่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ปีนี้ครับ งามอยู่ ฮวงก็โอเค เงินหมื่นก็บ่ได้นำเขาพี่น้อง ก็สิท่าขายข้าวนี่ล่ะ บ่มีวาสนาได้นำเขาเจ้า หาเฮ็ดงานใช้เอาครับ ครับ เอาค่านี่เนาะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ